มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท
ว้าวแรกเลยคือ
มีกลิ่นหอมมาก
ไม่แสบหนังศีรษะ
ตัวหนังศีรษะมันจะเย็นมากเลยค่ะ มันรู้สึกแบบสบายหนังศีรษะมาก
ใช้ง่ายเพียงแค่สระผม
ล้างออกก็ง่ายนะคะ ไม่เลอะเทอะเลย
หลังจากที่ได้ใช้ไปแล้ว สีผมจะมีความรู้สึกดำเงา
ผมเนี่ยจะไม่กระด้างในการจัดแต่งทรงเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น
สีผมก็ติดทนนานค่ะ
ชอบชอบความนุ่มค่ะ
ผมที่ขึ้นมาใหม่ มันจะขึ้นช้ามากเลย
ผมไม่แห้งกรอบไม่แห้งเสียนะคะ
รู้สึกว่ามันติดทนนาน
ใช้ดีค่ะ
และที่สำคัญค่ะ เป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ไร้สารตกค้าง
ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งที่ร้านเสริมสวยอีกแล้วค่ะ
ตามหามานานแล้วค่ะ
ชอบค่ะ
มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ชื่นชอบค่ะ
ประทับใจมากๆค่ะ
ชอบมากๆครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ต้องได้ลองใช้นะคะ แล้วจะติดใจเหมือนพวกเราค่ะ